ภารวีหญิงสาววัย สามสิบสอง ปีเคยเป็นศิลปินที่มีความฝันอยากเปิดแกลเลอรี่ของตัวเอง แต่หลังจากเจอความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอตัดสินใจเลิกวาดภาพและหันไปใช้ชีวิตอย่างซังกะตาย วันหนึ่งเธอได้พบกับเด็กชายตาบอดที่ชื่อ ภูมิ ซึ่งขอให้เธอวาดภาพให้เขาดูทั้งที่เขามองไม่เห็น นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ภารวีกลับมามองเห็น แสง ในตัวเองอีกครั้ง ภารวีเคยเป็นศิลปินแต่ล้มเหลวในอาชีพไม่มีใครซื้อภาพของเธอ เธอถูกครอบครัวกดดันให้หางานประจำและสุดท้ายต้องยอมทำงานออฟฟิศ เธอรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีความหมายและห่างไกลจากความฝันที่เคยมี วันหนึ่งขณะเดินเล่นในสวนสาธารณะเธอได้พบกับ ภูมิ เด็กชายตาบอดวัยสิบขวบ ภูมิสัมผัสมือของเธอแล้วถามว่า พี่เป็นศิลปินใช่ไหม ภารวีแปลกใจเพราะเธอไม่เคยบอกใครเรื่องอดีตของตัวเอง ภูมิขอให้ภารวีวาดภาพให้เขาดูแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็น เธอถามว่าทำไมเขาตอบว่า ผมอยากให้พี่วาดสิ่งที่พี่รู้สึกไม่ใช่แค่สิ่งที่คนเห็น คำพูดของภูมิทำให้ภารวีเริ่มกลับมาวาดภาพอีกครั้ง เธอเริ่มวาดภาพโดยใช้สัมผัสและความรู้สึกมากกว่าการมองเห็น เธอวาดภาพให้ภูมิและเล่าเรื่องราวของภาพผ่านคำพูดและการสัมผัส ภูมิยิ้มและบอกว่า นี่แหละ แสงที่พี่กำลังหาอยู่ ภารวีตัดสินใจลาออกจากงานและเปิดเวิร์กช็อปสอนศิลปะให้เด็กตาบอด เธอเริ่มวาดภาพเพื่อนำไปจัดแสดงอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้สนใจแค่ขายภาพแต่ต้องการสื่อความรู้สึกผ่านงานศิลปะ งานของเธอได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย เพราะเป็นภาพที่ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านประสบการณ์ไม่ใช่แค่สีสัน ภารวีกลับไปที่สวนสาธารณะและพบภูมิที่กำลังยิ้มอยู่ เธอขอบคุณเขาที่ทำให้เธอเห็น แสง ในตัวเองอีกครั้ง บางครั้งคนที่มองไม่เห็นอาจเป็นคนที่ช่วยให้เรามองเห็นตัวเองได้ชัดที่สุด